สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของงานเส้นไหมที่สืบสานโดยกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพที่มีฝีมือนะคะ วันนี้เราจะไปคุยกับคุณอรพินแก้วอินทิ เป็นเกษตรกรนะคะ เป็นสตรีทอผ้ากลุ่มทอผ้าบ้านท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ คุณอรพินอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออรพินนะคะอยู่บ้านท่าเรือตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะเป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้าไหมค่ะเป็นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ค่ะ ค่ะ แต่แรกเริ่มเดิมทีค่ะ คุณอรพิน เราเองเนี่ยมีความรู้ความชำนาญในเรื่องการทอผ้ามาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้เริ่มจากคุณยายค่ะจากรุ่นสู่รุ่นค่ะเริ่มแรกจากคุณยายและคุณแม่ค่ะพาทำจากรุ่นสู่รุ่นค่ะอรพินก็จะเป็นรุ่นที่สามค่ะ
เป็นคุณยายมาเป็นคุณแม่แล้วก็มาเป็นเรา
ค่ะ คุณยายแล้วก็คุณแม่แล้วก็เป็นอรพินค่ะแล้วก็จะมีอีกรุ่นรุ่นเหลนอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นลูกของลูกสาวของอรพินค่ะ
โอ้ ค่ะ 4 รุ่นแล้วค่ะ แล้วทำไมเราถึงมาจับงานด้านผ้าล่ะคะ
ค่ะ อันนี้มันเกิดจากความชำนาญจากแบบว่าเราเคยอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่พาทำค่ะ ก่อนเป็นเด็กก็เคยเลี้ยงหม่อนช่วยยายเก็บใบหม่อนช่วยยายแล้วก็กวักไหม
ค่ะ
ปั่นหลอด แล้วก็ช่วยยายโตโตขึ้นมาก็เริ่มทอผ้าค่ะ
ค่ะ ก็คือเท่ากับว่าตั้งแต่เล็กๆเด็กๆเราก็เห็นแล้วว่ามันมี
ค่ะ ตั้งแต่ประถมก็เริ่มเห็นยายทอแล้ว
ค่ะ
ก็ตอนเด็กก็คุณยายก็เลี้ยงหม่อนเนาะก็เลี้ยงหม่อนช่วยยาย ไปเก็บใบหม่อนอะไรมาเลี้ยงตัวหม่อน
ค่ะโอ้อยู่ในสายเลือดเลยนะแบบนี้
ค่ะการทอผ้าก็ไม่ยากค่ะเกิดจากความชำนาญ เคยเห็นทุกวัน และแม่คุณยายก็ทอผ้าทุกวันค่ะ ก็เลยหัดทอไปเรื่อยๆจนเกิดความชำนาญค่ะ
ค่ะ คนอยู่ใกล้ชิดเห็นบ่อยๆทำเรื่อยๆก็รู้สึกว่าไม่ยากแต่คนกรุงเทพอย่างดิฉันพอเห็นแล้ว
ค่ะ เห็นค่ะ เห็น
ยากจัง
เห็นทุกวันค่ะ
เห็นทุกวันนะคะแสดงว่าตั้งแต่รุ่นคุณยายมารุ่นคุณแม่มาถึงตัวคุณอรพินแล้วก็ไปถึงรุ่นลูกของคุณอรพินก็สืบทอดกันมาตลอดอย่างนี้ในเรื่องของการทอผ้าเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ท่านเสด็จไปในพื้นที่ภาคอีสานแล้วไปทรงงานด้านผ้าไหมรุ่นคุณยายรุ่นคุณแม่ก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านด้วยสิคะเนี่ย
ก็เคยเข้าเฝ้าค่ะเคยไปรับเสด็จแล้วก็เคยได้รับพระราชทานรางวัลค่ะ
อืม อืมยังไงคะ
สมเด็จท่านก็ หมายความว่าแบบว่าเรามันจะมีงานประกวดผ้าไหมใช่ไหมคะตอนปี37ปีครั้งแรกปี37ก็จะได้รางวัล
ค่ะ
มาเรื่อยๆจนถึงปี65ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ประกวดผ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะสมเด็จท่านก็ทรง มีงานให้ทำทุกวันค่ะ
อืม คือตอนแรกอ่ะคุณอรพินบอกว่าเราทอผ้ากันเป็นอาชีพอยู่แล้ว และทีนี้พอพระองค์ท่านมาส่งเสริมในเรื่องของงานทอผ้าไหม
ค่ะ
พระพันปีหลวงส่งเสริมตรงนี้ส่งเสริมในพื้นที่บ้านเราเขามีการส่งเจ้าหน้าที่หรือว่ามีการ
ค่ะ
ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างอะคะ
มันก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่โครงการของเราจะขึ้นเข้าไปในศูนย์บ้านทันสมัยค่ะโครงการบ้านทันสมัยก็จะเป็นตัวแทนนำผลิตภัณฑ์ส่งค่ะ
อืม ค่ะเป็นศูนย์ศิลปาชีพ
ค่ะ
อืม
เป็นแบบว่าเขาจะมีทหารอยู่ในศูนย์นะเวลาส่งผ้าเราก็จะทำ
ค่ะ
บัญชีส่งผ้าเนี่ย เอาไปส่งทหารทหารก็จะพาเราไปส่งที่กุดนาขามมันจะเป็นศูนย์รวมแต่ละศูนย์ก็จะเป็นรวมกันที่นั่นแล้วเขาก็จะรวบรวมผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะนำส่งอีกรอบนึงก็จะไปส่งที่เกาะเกิดค่ะ
อ๋อ
ทหารก็จะรวบรวมให้เรา
ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะมาเข้ากลุ่ม
3 เดือนส่งครั้งหนึ่งค่ะ
อืม 3 เดือนส่งหนึ่งครั้งแล้วก่
ค่ะ ก็จะได้ไหม
อนหน้านี้ อืม
มาคนละ3 กิโลถึง5 โลต่อคน
อื
แล้วก็ทำส่งท่านกิโลหนึ่งก็ส่ง4
ม ค่ะ
เมตรแล้วก็ทำสมมติว่าเราได้5 กิโลแล้วก็ส่ง20 เมตร ค่ะท่านก็จะคิดเป็นค่าแรงให้เมตรละ500 600 700แล้วแต่ความสวยงามของเราค่ะท่านก็จะให้ตามราคาค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ถ้าเป็นผ้าลายพื้นก็อาจจะราคา
ค่ะ
ลงมานิดนึงถ้ามีลาย
ถ้าพื้นก็จะประมาณ500 600แต่ถ้าเป็นผ้ามัดหมี่ถ้าลายสวยหน่อยก็จะได้800
อืม
900อย่างเงี้ย
อื
แต่ถ้าลายไม่ค่อยสวยท่านก็จะให้ประมาณ600
ม
700ค่ะ
อืมแต่เชื่อว่าทำกันมายาวนานแบบนี้ลายต้องสวยแน่นอนเลยนะคะแล้วเราไปเป็นสมาชิกของ
ค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพได้ยังไงอะคะเนี่ย
เขาก็จะรับสมัครสมาชิกก็จะ ตอนนั้นท่านเสด็จที่อำเภอนาว่าพ.ศ. 2515ท่านก็จะให้รวบรวมเป็นแบบว่าสมัครเป็นสมาชิกเลยนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะก่อตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มศิลปาชีพแห่งแรกของภาคอีสานค่ะ
ค่ะอืม เราก็อยู่ในกลุ่มนี้
แล้วก็ จากรุ่นคุณยายนั่นแหละพอถึงรุ่นคุณยายมาแล้วก็จะมาถึงรุ่นคุณแม่
ค่ะ
รุ่นหลานอีกค่ะก็จะสมัครเป็นสมาชิกไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อ๋อก็
เขาก็จะรับทุกปี
อ๋อเปิดรับสมาชิกใหม่ทุกปี
ค่ะ
อืมอืมอืมแล้วทุกวันนี้ในกลุ่มทอผ้าบ้านท่าเรือของเรามีสมาชิกกี่คนแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้กลุ่มท่าเรือมีอยู่145คนค่ะ
145 คน
ค่ะแต่ก่อนก็ไม่เยอะแต่ก่อนก็ประมาณ50-40อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เริ่มจากรุ่นหลานก็คนในครอบครัวก็เป็นสมาชิกด้วยเวลาส่งผ้าส่งอะไรเราก็ส่งในนามสมาชิกแล้วเวลาเราเสียชีวิตอย่างเงี้ยท่านก็จะให้เป็นค่าทำศพมาให้
แสดงว่า สนใจ อืม อืม คือไม่ได้ดูแลเฉพาะในเรื่องของรายได้จากการทำผ้าอย่างเดียวยังดูแล
ค่ะ แต่ว่าคนที่เป็น
สมาชิก
สมาชิกนะ
ค่ะ
ท่านก็จะดูแลตอนถ้าสมมติว่าถ้าเสียชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ รายงานทหารไปทหารก็จะไปส่งเรื่องให้
อืม
ท่านก็จะมีเขาเรียกว่าส้วัสดิการใช่ไหม
โอ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมครอบคลุมทั้งชีวิตของเราเลยเนาะตอนนี้เนี่ยเรายึดอาชีพการทอผ้าเป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อาชีพทำนาก็ทำอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ทำเยอะเราแค่ไปแค่วันสองวันเราก็เสร็จแล้วเนาะแต่ว่าเรามาทำทอผ้าไงเรามาทำทุกวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทอผ้าทุกวันนะกลับมาบ้านก็ทอทุกวัน
ค่ะ
แล้วนอกจากทำงานผ้าส่งทางมูลนิธิศิลปาชีพแล้วยังมีการพัฒนางานผ้าของตัวเองมีการจำหน่ายเองทำตามออเดอร์แบบนี้ด้วยไหมคะ
ออเดอร์ก็มีค่ะมันก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้าบอกต่อค่ะ
อืม อืม
ลูกค้าในออนไลน์ก็มี ค่ะ
ค่ะ โอ้มีหลายช่องทางเลยสั่งทางออนไลน์เราก็รับทำแล้วตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปประจำอำเภอด้วยไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอท็อปก็เป็นค่ะ
โอ้เป็นโอท็อปด้วย อืมค่ะ ได้ทราบข่าวมาว่าคุณอรพินเองเนี่ยก็เคยได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านด้วยใช่ไหมคะ จำบรรยากาศวันนั้นไหม
ค่ะเคยได้รับรางวัลก็หลายครั้งอยู่ค่ะ
อ๋อจำบรรยากาศได้ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เคยได้เข้าเฝ้ารับพระราชทานรางวัลรางวัลที่หนึ่งท่านก็จะสวมสร้อยให้ค่ะ ก็จะเป็นสร้อยรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นสร้อย3
อืม
บาทแล้วก็จะมีเหรียญสองพระองค์น้ำหนัก1 บาทค่ะ
อืม
ก็จะเป็นรวมแล้วก็จะประมาณ4 บาททั้งสร้อยกับเหรียญ
ค่ะ
ตอนนั้นค่ะรางวัลชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งเขาจะให้สร้อยแล้วก็ที่สองกับที่สามก็ได้แต่มันจะลดลงมา
แล้วเราได้รับรางวัลชนะเลิศกี่ครั้งคะเนี่ยในการประกวดงานผ้าไหม
ก็นับแล้วก็ประมาณ10 กว่าครั้งแล้วค่ะ
ฮะได้ที่หนึ่งนะ
ได้ที่หนึ่งก็ได้ค่ะได้เยอะอยู่
ได้หลายครั้งใช่ไหม
ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ชมเชยก็ได้ค่ะ
อื
แล้วก็ตอนหลังจากที่ได้แล้วเราก็ได้อีกเราก็ใส่สร้อยไปเนาะท่านก็ชมนะบอกว่า
ม
ตอนนั้นได้เป็นผ้าไหมลายลูกแก้วรางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็ใส่ไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปได้อีก พอปีต่อมาเราก็ได้อีกเราก็ใส่สร้อยไป แล้วท่านก็ชมเลยนะ ท่านเห็นสร้อยในคอนะท่านก็บอกว่า สร้อยคอที่สวมใส่มานะเพราะเคยได้รางวัล หลายครั้ง ท่านก็พูดว่าเก่งนะ ได้อีกแล้ว ชื่นชมแล้วก็ด้วยรอยยิ้มที่ประทับใจมากค่ะ
อืมค่ะโอ้พระองค์ท่านเห็นปุ๊บจำได้เห็นสร้อยปุ๊บ
ค่ะ เพราะว่าสร้อยมันจะเป็นสร้อยของพระองค์ มันจะเป็นเหรียญสองพระองค์เป็นคู่กันนะคะ
อืม อืม เราก็ตั้งใจใส่ไปให้พระองค์ดูใช่ไหมคะ
เป็นสร้อย ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
พอปีต่อมาเราได้อีกนะ
อืม
เราเดี๋ยวว่าเราใส่ไปแล้วเราก็ได้อีก
อืม เออ
ท่านก็ชมค่ะ
ค่ะโอ้ประทับใจไม่ลืมเลยนะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณอรพินถ้าพระองค์ท่านไม่ได้มาส่งเสริมในเรื่องของงานหัตถศิลป์งานทอผ้าไหมมาช่วยรับซื้อนำไปจำหน่ายในพื้นที่อื่นๆต่อไปคุณอรพินคิดว่าผ้าไหมท้องถิ่นบ้านเรามันจะสูญหายไปไหมคะ
มันก็ไม่น่าจะสูญหายนะ เพราะว่ามันก็มีหน่วยงานราชการพวกพชอะไรเขาก็มา
อืม
สนับสนุนอยู่ค่ะก็
อืม
ศูนย์หม่อนไหมศูนย์ภูพานอย่างเงี้ยเพิ่นก็มาสนับสนุนอยู่
อืม แต่ว่าถ้าพระองค์ท่านไม่ ได้มาดูด้วยพระองค์เองแบบนี้มันอาจจะไม่มีชื่อเสียงขจรกระจายแล้วหลังจากนี้ล่ะคะเราจะมีการสืบสานงานเส้นไหมเหล่านี้ต่อไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ แล้วก็พอเป็นอาชีพหลักแล้วเนาะส่วนลูกหลานเรามาเห็นลูกหลานก็ต้องทอเพราะว่ามันเป็นอาชีพของหมู่บ้านค่ะแบบว่าหมู่บ้านนี้ส่วนมากเขาจะทอผ้าแล้วก็มีทำแคนทำโบสถ์แต่พวกผู้หญิงเขาจะทอผ้าค่ะ
อืม เด็กๆก็คือมา
ก็ทอผ้าก็จะมีส่วนงานราชการอย่างเงี้ยเวลาเขาต้องการผ้าไหมนะเขาจะรู้เลยว่าที่อำเภอนาว่าน่ะมีผ้าไหมเขาก็จะ
อืม
มาตรงเลยค่ะ
อืมค่ะ เขาก็รู้จักแล้วก็จะมาช่วยกันส่งเสริมเรื่องของงานผ้าแล้วก็เด็กๆก็มาเรียนรู้เยอะขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะเด็กๆก็มาก็ลูกหลานคนในครอบครัวแหละค่ะเขาก็เห็นทุกวันเขาก็ช่วยแม่อันดับแรกเขาก็ต้องปั่นหลอดกวกไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะทำเป็นแล้วพอโตขึ้นมาเขาก็หัดทอค่ะ
ค่ะ อืมซึมซับไปโดยปริยาย
มันก็ซึมซับไปเลยด้วยแบบว่าไม่ได้สอนยากอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนี่ยเขาก็จะทำยากอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นลูกสะใภ้บ้านอื่นมาอยู่ในครอบครัวนี้ครอบครัวนี้เขาพาทำเขาก็จะทำตามค่ะ
อา
ก็จะเป็น
ฟังแล้วก็อุ่นใจนะว่ายังไงก็มีคนสืบสานเรื่องของงานเส้นไหมอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอรพินแก้วอินทินะคะกลุ่มทอผ้าบ้านท่าเรือที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS 100 ค่ะ ทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงาน กปร. ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะ รวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงาน กปร. ด้วย ติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ